สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะครับ แต่เราไม่รู้ชื่อนะ เราไม่อยากไม่อยากอ่านชื่อ เพราะเพราะมันนานเกิน กลายเป็นอภิที่พันกันจับร้อน อ๋อไม่รวมกันด้วยไม่รวมกัน ทุกคน ทีมนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะอยู่ด่านที่หนึ่งเพราะเราอยู่ด่านด่านที่แปด ด่านที่แปดเราเดี๋ยวเราจะจะย้อนกลับมาเลย เพราะเราเพราะเราจะให้ท่านผู้ชมดูว่ามันยากหรือไม่ยากเห็นไหมเพื่อนเราตกไปแล้วก็มันยากดิ เราคิดว่าไม่ยาก นี่ไม่ยาก เห็นไหมที่เราถึงตอนนั้นไม่ยาก แต่ตอนแต่ตอนนั้นนี่แหละยากเราเคย เราเคยได้นะ ยากเกิน เราตั้งชื่อใหม่ใหม่แล้ว ชื่อว่าเด็กชายกิตภาพโรวิสุทธิ์ เพื่อนมาเดี๋ยวเราไปก่อน ยากเหลือเกินตอนนี้ยากเราต้องเอาขึ้นนะ ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก ง่ายมากอันนี้ง่าย ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย อันนี้ยิ่งง่าย อันนี้ยิ่งยากแต่อันนี้ยากหน่อย ถ้าใครอยากเล่นก็ไปค้นหากันกันดูได้ อืม โอ้ไป ตอนนี้สองนาทีแล้ว อืม ผมก็อยากได้คอมนี่แหละแต่ตอนนี้ผมเล่นในในมือถืออยู่ <laughs> เดี๋ยวเราขอแค่นี้ก่อนนะเพราะมันยากมาก เราขอไปทำถึง ให้ด่านดันแปดก่อนเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี หน้า โอเคบ๊ายบาย